สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตาม ช่องจางวางโจคนเก็บดาบทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้เอาคลิปเรื่องของอาวุธโบราณมาให้เพื่อนๆได้ชมนะแต่ว่ามีตัวอย่างที่ ของที่ผมรับซื้ออยู่นะแล้วผมไปรับซื้อมาได้สองลูกนี้นะ ก็เลยเอามาทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆไว้เป็นตัวอย่างในการค้นหานะครับแบบนี้นะครับมันคืออะไรครับบอกทุกคลิปเลยคือมันคือนอ สิบเอ็ดรอดอนะครับแล้วก็ต้องเป็นของเก่าของโบราณมีอายุกันเป็นร้อยปีเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็ยังรับซื้อเป็นกรัมรับซื้อทั่วประเทศนะชั่งน้ำหนักกันเป็นกรัมแบบนี้นะอย่างลูกนี้นะครับได้มาแถวๆจังหวัดปทุมธานีแล้วก็มีตลับสีผึ้งติดมาด้วยแบบนี้นะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่ตลับสีผึ้งกันแบบนี้มานะของเก่าของโบราณก็จะทำแบบนี้มานะ ส่วนลูกนี้ไม่มีตลับสีผึ้งเพราะว่ามันหายไปนะครับ สองลูกนี้มีมูลค่าอยู่ประมาณเห็นเล็กๆแบบนี้นะ มีมูลค่าอยู่ประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับแบบนี้นะเล็กๆแบบเนี้ย อ่าแบบนี้ หิ้งผ้าหลังตู้ถุงผ้าเก่าๆคนโบราณผู้เฒ่าผู้แก่ มันเป็นของเก่ามีอายุเกินไปร้อยปีแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะไว้บน หิ้งพระถุงผ้าเก่าๆตรงนั้นแหละ อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างเป็นคลิปที่เพื่อนๆลองดูคลิปนี้จบแล้วลองไปค้นหากันดูซิว่าเอ๊ะมันมีไอก้อนลักษณะแบบนี้ไหมนะครับที่เราเรียกกันว่านอ สิบเอ็ดรอดอนะครับแบบนี้มันเหมือนไม้ก็เหมือนเหมือนคดก็เหมือนนะครับเหมือนเหมือนหินนะบางคนเจอบางคนไม่รู้ว่ามันคืออะไรบางทีเงินแสนเงินล้านมันอยู่บนบ้านเราเองนี่แหละแต่เราเองก็ไม่ได้สนใจนะครับ ง่ายที่สุดถ้าเจอนะครับแล้วไม่แน่ใจนะเจอแล้วไม่แน่ใจถ่ายรูป เน้นย้ำว่าถ่ายรูปกลางแจ้งถ่ายรูปกับแดดถ่ายนอกบ้านจะชัดนะครับโดยการถ่ายด้านบนด้านข้างแล้วก็ก้น แล้วก็ชั่งน้ำหนักมาด้วยจะดีนะครับให้ผมเช็คก่อนว่ามันเป็นแบบที่ผมรับซื้อไหมมันแท้ไหมมันใช่ไหมหรือมันเป็นอะไรนะครับ ของที่ไม่ใช่และทำเหมือนมันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นไผ่นะครับตาล เขาเขาวัวเขาควายหรือบางที ทำจากเรซินก็มีนะฉะนั้นเพื่อนๆ ก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งว่าของแบบนี้บางทีมันก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะ ง่ายสุดเลยให้ผมช่วยเช็คให้จะดีที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับว่ามันแท้มันใช่อย่างที่ผมต้องการไหมนะครับแบบนี้ รับซื้อเป็นกรัมชั่งน้ำหนักรับซื้อเป็นกรัมนะครับแบบนี้นะครับรับซื้อเป็นกรัมแล้วก็รับซื้อทั่วประเทศนะครับ ใครดูคลิปนี้จบ ลองไปดูบนหิ้งพระของเราสิเฮ้ยมันมีไหมไอ้แบบเนี้ยบางทีเล็กก็มีใหญ่ก็มีนะ อันเล็กอันใหญ่มีนะครับหรือบางทีก็จะมีตลับหรือไม่มีตลับก็ได้นะเราไปค้นหากันดูนะครับถ้าเจอก็ส่งภาพถ่ายส่ง ทักทายข้อความติดต่อกันเข้ามานะครับสวัสดีครับจางวางโจคนเก็บดาบแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องของดาบที่เพิ่งได้มาแถวๆกรุงเทพนะครับเป็นดาบ ล้านนาลูกเงินเกลี้ยง สกุลช่างทางแพร่ทางน่านมาให้เพื่อนๆได้ชมนะ ซึ่งยังไม่ได้ทำคลิปหรอกเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนได้ชมนะก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ อืมแบบนี้นะ